สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ pinkplayroom นะคะ วันนี้หนังสือที่จะมารีวิวมีด้วยกันทั้งหมด 2 เล่มนะคะ เล่มแรกก็คือ ลูกม้าแปรงฟันค่ะ Pony Brush His Teeth นะคะ กับอีกเล่มหนึ่งเสือน้อยมีระเบียบ Little Tiger Picks Up นะคะ เป็นหนังสือที่น่ารักมากๆเลย สอนให้เด็กๆรู้จักแปรงฟันแล้วก็เก็บของเล่นด้วยค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว นิทานสองภาษากันค่ะ เรื่องเสือน้อยมีระเบียบกับลูกม้าแปรงฟันนะคะ อันนี้จากสำนักพิมพ์ Kids Can Do ค่ะ จริงๆในซีรีส์ของนิทานเรื่องนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดหลายเล่มมากเลย ก็จะมีฟังนะแปนแปนแบ่งกันนะสิงโตจ๋าโอโอลิงน้อยนะคะ เนี่ยก็จะมี เวลาขนมของมอมอนิทานก่อนนอน ของ เจ้าแกะน้อย แล้วก็ได้เวลาเล่นแล้วนะคะของเจ้าหมา เดี๋ยววันนี้เรามารีวิว2เล่มนี้กันก่อนนะคะ เริ่มเรื่องแรกเสือน้อยมีระเบียบ เรามาดูกันเลยนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะใช้กระดาษที่ค่อนข้างขัดยากค่ะ อันนี้เป็น กระดาษไม่ได้หนานะคะ แต่ว่าจะเคลือบมันทั้งสองด้านเลย แล้วก็เหมาะกับเด็กที่ เตรียมอนุบาลหรือว่าอนุบาล1เป็นต้นไปนะคะ ก็จะใช้ คำง่ายๆค่ะ ให้เด็กๆอ่านตาม หนังสือก็ตัวใหญ่นะคะ Oh my watch mesh little tiger นะคะ ก็แต่ละหน้าก็จะมีคำสั้นๆนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือค่อนข้างใหญ่ค่ะ นี้แม่ก็มาบอกให้เก็บของเล่นนะคะ แล้วก็เจ้าเสือน้อยก็ไปเก็บของเล่น คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถสอนคำศัพท์ค่ะ แบบ giraffe robot อะไรพวกนี้ได้ สอนสีได้นะคะ pink blue พวกนี้สอนได้หมด เก็บหนังสือด้วยล่ะ ก็คือมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษด้วยเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เจ้าเสือน้อยก็ได้รับคำชมนะคะ แล้วก็แม่ก็มาอุ้มนะคะ นี่ก็ เล่มนี้ราคาหลังปกอยู่ 79 บาทค่ะ แล้วก็เล่มต่อมานะคะ ลูกม้าแปรงฟัน เติม อันนี้ก็ เจ้าหมาก็มากินเยอะมากเลยแต่ละวัน แล้วก็ไปแปรงฟันนะคะ คือตรงนี้ก็จะมี just like that ทุกหน้าเลยนะคะ เป็นการทวนซ้ำคำศัพท์นะคะ ทำให้เด็กๆจำคำศัพท์ได้นะคะ He ran in underwater just like that เหมือนกันนะคะ นี่ก็จะบีบยาสีฟันเหมือนพ่อเป๊ะเลย just like that แบบนี้นะคะ แปรงฟันแบบไหน แปรงให้ทั่วๆครบทุกซี่นะคะ แล้วก็สอนได้โพนี่คือแบบลูกม้าใช้กับลูกม้านะคะ บ้วนปากเหมือนพ่อเลย นี่ก็จะจบนะคะ อันนี้ราคาหลังปกอยู่ที่ 79 บาทละกันนะคะ อันนี้เล่มนี้ก็จะส่งเสริมการดูแลตัวเอง รู้จักศาสตร์ทักษะการพูด แล้วก็เรียนรู้ศัพท์ง่ายๆค่ะ นี่ก็จะเป็นหนังสือง่ายๆที่นำมาแนะนำวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีแล้วก็ติดตามกันพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ